ขวัญข้าวเป็นไงมั่งลูก โอ้ไฟอยู่ข้างหลัง ปรบมือน้องโฟก เดี๋ยวพี่ก็มาโชว์ใหม่ โชว์กระบองไฟ ปรบมือก็น้องปรบมือด้วยปรบมือด้วย ปรบมือรอเลย น้องโฟกซางดูเจ๊เจ๊ขวัญข้าวดู เอากระบองไฟพ่นไฟเห็นไหม เป็นไงมั่ง เก่งไหมปรบมือ โอ้น้องโฟกเห็นไหม ข้างหลังมีเครื่องบินขึ้นเลยนู่น น้องโฟกเครื่องบินขึ้นด้วยข้างหลังนู่น สองกระบองไฟ สองอันเลยลูก โอ้ โอ้โห เออ เอาปรบมือลูกปรบมือ
ทำไมเขาไม่คือมือขาด
ดูมาอีกแล้วนู่นดูมาอีกแล้วนู่น โอ้ไฟ โอ้น้องโฟกเป็นไงมั่ง เป็นลม <laughs> โอ้ เมื่อกี้ไปตามใครมา ตามมาม่ามา ดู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 โอ้ดูไหมลูกเห็นไหม เห็นไหมเอาคอคีบคอเลยเอามา
ตกใจไหม
ตาลายเหมือนก้าวเอาไหมหลุดไปแล้วปรบมือลูกปรบมือ อ๋อนุ่นพี่ก็มีแรงอีกอ่ะ เห็นไหมไฟร้อนๆลูก
ว้าว
ทำไมที่นั่งเปียกๆอ่ะ
กลับมา เมื่อกี้มันปุ้งปุ้งปุ้ง
อ๋อปรบมือลูกปรบมือ
เขาลูดจากมือเลยอ่ะพี่
อะไรอีกนะลูกนะอะไรอีกนั่นนะ
โป๊กเครื่องบินเห็นไหมโป๊กเห็นเครื่อง
โอ้ เครื่องบินขึ้นแล้วนู่นเครื่องบินขึ้นแล้วนะ
ว้าว
โอ้ยไหมไฟเต็ม ว้าวมันพระนู่นนะโฟกเห็นไหม โอ้ไฟมาแล้ว
แป๊กแป๊กไหมอ่ะ
เอากดเสียงหน่อยลูก โฟกชอบไหมโฟกชอบไหม
อ้าวข้าวพี่ก็มาใกล้ๆแล้ว
เอากันก้าวพี่ก็มาแล้วนะกันก้าวไม่ต้องกลัว กันก้าวไม่ต้องกลัว